สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ เพจหมื่นเทพเทวะ นะครับ แล้วก็อาจารย์ต้า มหาเทพหมื่นล้านนะครับ จะพยายามพูดให้มันดูเว่อร์ๆหน่อย จะได้พลังมันเยอะ ก็นะครับในวันที่ 21 มกราคม เวลา 15.30 ถึง 17 นาฬิกานะครับ ก็เป็นฤกษ์มงคลนะครับ ที่ผมคำนวณเอาไว้แล้วก็ ตอนแรกว่าจะ โพสต์ใกล้ๆตรุษจีนแหละนะครับ แต่รู้สึกว่าพอดีผมเจอองค์ปึงเถากงมาหา ผมก็เลยคิดว่าใส่ท่านคงจะ ต้องการให้โพสต์เร็วๆนี้นะครับ เพื่อจะให้ทุกคนได้เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวทีนี้ นะครับ รายละเอียดที่ผมเขียนเอาไว้ก็ เขียนลงไปแทบจะเกือบ 100% แล้วล่ะ นะครับ ว่าคุณจะต้องไหว้อะไรที่ไหน คุณชอบแบบไหน คุณก็ไปที่คุณชอบศรัทธา ทีนี้ ผมไม่ได้เล่าในเพจ มีอีกที่น่าสนใจนะครับ คือ เวลานั้นเนี่ย คุณน่าจะต้องทำอะไรบางอย่าง นะครับ ทำอะไรบางอย่างเนี่ยที่ผมจะเล่าแหละนะครับทีนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ผมเนี่ยเป็นคนชอบ หาฤกษ์ยาม นะครับ ในการไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มานานมากแล้วนะครับ โดยที่ปีแล้วเนี่ยไปบ่อยมาก สิ่งที่ค้นพบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าในเวลาที่เป็นฤกษ์งามยามดี มักจะมีของบางอย่าง <laughs> นะครับ มักจะมีของบางอย่าง คืออะไร คือส่วนใหญ่เป็นวัตถุมงคล นะครับ บางทีก็แจกฟรีนะครับ บางทีก็ แถมมา หรือบางทีก็เช่านะครับ จะราคาแพงจะราคาถูกเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่คน แต่สิ่งที่น่าแปลกใจเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกันนะครับว่า คุณคิดว่า วัตถุมงคลเครื่องรางทุกชนิด เสกพร้อมกัน หรือเสก ในเวลาเดียวกัน พิธีเดียวกัน คุณคิดว่าพลังเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์หรือพระเครื่องนั้นน่ะ เท่ากันหรือเปล่า คือคนส่วนใหญ่คิดว่ามันเท่ากัน ผมตอนแรกก็คิดว่าเท่ากันเสกพิธีเดียวกันแหละ แต่แปลกมาก บางอันแรงแรงมาก บางอันไม่แรง บางอันกลางๆ จนป่านนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจ 100% นะครับว่าทำไม มันถึงพลังแตกต่างกัน นะครับ ทีนี้ เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ ก็ มีศาลเจ้าท่านหนึ่งนะครับ ก็อันนี้อยากจะเอ่ยชื่อ แต่ว่าพอดีท่านอาจารย์เนี่ย อาจารย์ผู้เล่นกายเนี่ยท่านขอให้อิกนอศาลเจ้าแห่งนี้ไว้นะครับ ก็เป็นที่ไหน เป็นศาลเจ้าที่ถ้าคนผมพูดไปอ่ะทุกคนก็จะร้องอ๋อเลย ร้องอ๋อเลยว่าที่ไหนนะครับที่นี่มีแจกฮูครับมีแจกฮู เรื่องมันอยู่ว่านะครับก็คือ มีคนชวนอาจารย์ผู้เล่นกายเนี่ยก็คือจะไปไหว้ที่ศาลเจ้าแห่งนี้ ตอนแรกเนี่ย อาจารย์ก็บอกไม่ชอบเดินทางไกลนะเมารถ แต่ปรากฏว่าพอพูดว่าจะไม่ไปปุ๊บ เทพเจ้าประจำศาลนั้นน่ะก็มาหาท่าน แล้วก็บอกว่า ไป ไป เดี๋ยวข้าจะให้เราจะให้อะไรพิเศษกับเจ้า นะครับพิเศษกับเจ้า อาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่ะ พูดกับน้องที่มาชวนบอกว่าอ่ะเดี๋ยวตกลงผมไปแล้วกัน นะครับ ตอนแรกก็ต่อรองกับ เทพเจ้าองค์นั้นแหละบอกว่าอยู่ถ้าท่านจะให้อะไรเนี่ยส่งมาให้ที่บ้านได้ไหม ท่านก็บอกว่าไม่ได้ต้องไป ยัง <laughs> ไงต้องไปโอเคโอเคนะครับเพราะว่าจะให้ของ พอไปถึงปุ๊บเนี่ยนะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่ พลังโชคลาภเนี่ย พลังกระแสพลังธาตุดินเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยสุดยอดระดับประเทศ สุดยอดระดับประเทศทีเนี้ยข้างในเขามีฮูแจกนะครับ ฮูเนี่ยก็เป็นฮูที่ หลังจากที่ท่านเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว นะครับท่านเสียชีวิตไปแล้วคือท่านเทพเจ้าประจำศาลแห่งเนี้ย นะครับ ทีนี้ ตอนท่านอาจารย์เนี่ยไปถึงเนี่ย ก็ เดินตรงก็คือเห็นเป็นเทพเจ้าองค์เนี่ย ท่านยืนกวักกวักอยู่แล้วบอกมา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 นะครับอาจารย์ก็เลยเดินตรงเข้าไปในศาลแห่งนี้ ไปแล้วเนี่ยพอไหว้เสร็จปุ๊บ ปกติเนี่ยถ้ามาคนเดียวอ่ะ ก็ต้องให้คนเดียวใช่ไหม มาคนเดียวให้ฮูหนึ่งอันถูกไหมครับ แต่อาจารย์ผมไปอ่ะอยู่ดีเนี่ย ก็ให้ฮูมา5อัน อาจารย์ก็สงสัยเฮ้ยมันคนเดียวทำไมให้อัน ครับซึ่งคนให้เนี่ยเขาก็ไม่แปลกใจอยู่ดีเขายื่นให้ไม่บอกอะไรเลย แต่ที่น่าแปลกก็คือว่า คนอื่นมาเนี่ย ได้อันเดียว อาจารย์ผมไปเนี่ยได้5อัน แล้วพออาจารย์ผมเนี่ยมีความสามารถระดับหนึ่งก็คือว่า สามารถจับเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเรียกว่าจับพลังพระเครื่อง จับพลังพระเครื่องหรือจับพลังเครื่องรางเนี่ย ก็คือจับได้แล้ววัดได้ ก็จับของคนอื่นดูก็โอเคนะก็ปลุกเสกอะไรมาพลังอะไรก็มา แต่ปรากฏว่าพอจับของอาจารย์เองอ่ะซึ่งมาตามฤกษ์ยามด้วยนะมาตามฤกษ์ยามที่ดูกันไว้ด้วยนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหแบบแรงแบบ10 เท่าอ่ะ คือมันแปลกตรงที่ว่าอะไรครับอันดับแรกคือ เป็นฮูที่สร้างหลัง เทพเจ้าท่านเนี่ยได้เสียชีวิตไป อันดับต่อมาคือ ทำไม5อันเนี่ยแรงเวอร์เลย แรงเวอร์และ ต้องการอะไร อาจารย์ผมก็เลยสอบถามกับเทพเจ้าซึ่งท่านก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละท่านก็บอกว่าอ๋อ ให้ไป สร้างโชคลาภให้กับตัวเอง และก็อีก4คน อาจารย์ก็ถามสงสัยว่าเอ๊ะ4คนนั้นคือใครท่านก็ไม่บอกอะไรท่านบอกว่าถึงเวลาเนี่ยเจ้าของเนี่ยจะมาเอาเอง นะครับ แปลกมากก็คือว่าแรงแรงมากๆเลย นะครับแรงมากๆเลยนะครับ ทีนี้พออาจารย์กลับไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็ ปรากฏว่าก็มี4คนเนี่ย ก็อยู่ดีก็มารู้จักมาคุย แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้ไปโดยบังเอิญทุกคนและทุกคนเนี่ยเป็นคนที่มีวาสนา สูงทุกคนหรือ กำลังจะตกอับไม่เป็นสิต้องบอกว่าตกอับและกำลังจะ กลับมามีชื่อเสียงเงินทองโชคลาภ คือเขาอะดวงเขาอะก็คือจะได้โชคลาภ กลับมาแหละ หรือรวยมากขึ้นแต่แปลกคือว่า ก็เรียกว่าเลือกเจ้าของแต่ปัญหาคือแค่อาจารย์ของผมก็เป็นหนึ่งในคนเรียก messenger 4อัน ทีนี้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ สิ่งที่ผมจะบอกคือว่า ของอ่ะที่มันปลุกเสกพร้อมกันเนี่ย แต่ความแรงไม่เท่ากันเนี่ย ของที่แรงแรงแรงเนี่ย มักจะปรากฏตัว ออกมาในเวลาฤกษ์ยามพิเศษ เข้าใจนะแบบว่าฤกษ์ยามมีดีฤกษ์ยามพิเศษเนี่ยของเนี่ยที่มันเก็บกักเก็บไอ้นู่นนี่ไว้ไม่มีใครสนใจเนี่ยอยู่ดีก็ออกมา ซึ่งบางทีอาจจะเป็นแค่ของปกติที่ทุกคนมองข้าม แต่ถ้าเกิดคนที่เขามีเซนส์น่ะหรือเขาเป็นเจ้าของน่ะ หรือเขากำลังชะตาชีวิตกำลังเปลี่ยนน่ะ เขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกใจอ่ะอยากได้ บางคนต่อให้จับพลังไม่ได้นะแต่ก็รู้สึกว่าทำไมจับปุ๊บแล้วมองปุ๊บมันแวววาวมันแวววาวปกติแหละคนอื่นมองไม่เห็นแต่เขาจะแวววาวปกติ ครับก็คือว่าอะไรก็คือว่าของศักดิ์สิทธิ์ของแรงๆพลังเยอะๆมักจะปรากฏออกมาในเวลาและฤกษ์ยามพิเศษ คุณเนี่ยที่ไปตามเวลาฤกษ์ยามพิเศษให้ได้ และถ้าเกิดคุณโชคดีได้เป็นเจ้าของ คุณก็ เห็น จริงๆเนี่ยก็คือเครื่องรางเนี่ยเขาเลือกคุณไม่ใช่คุณเลือกเครื่องรางหรอก เขาก็เรียกคุณไปแหละแล้วคุณก็ไปเอาแต่บางอันก็ราคาแพงนะครับ แต่บางอันก็ราคาไม่ได้แพงมากมายเลยนะครับคือมองข้าม แต่ว่าถ้าคุณได้มาและคุณใช้มันคุณติดตัว ชะตาชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนนะครับ เรื่องเครื่องรางเนี่ยมันไปสตอรี่เรื่องราวเยอะมากนะครับ เยอะมากแต่ผมจะเล่าเนี่ยก็เดี๋ยวแยกเป็นเรื่องราวต่อไปอีกทีด้วยกันเอาเป็นว่า 21 มกราคม เวลา 15:30 ถึง 17 นาฬิกา นอกจากจะคุณจะไปไหว้ขอพลังศักดิ์สิทธิ์พลังของเทพปฐพีทั้งหลายแล้วเนี่ย ถ้ามันมีเครื่องราง เครื่องหรืออะไรที่เป็นพวก จากที่นั่นน่ะ คุณลองมองหาดูนะครับดูอันไหนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องชะตาเนี่ย มันถูกชะตาเนี่ยมันแวววาวมันวับมัน มีแต่ภาพนั้นนี่คือมีแต่ภาพเครื่องรางนั้นในหัวเนี่ย ถ้าคุณ อยากได้เป็นเจ้าของเนี่ย ถ้ามันไม่แพงคุณก็เอามา แล้วลองติดตัวคุณดู แต่ถ้ามันแพง คุณก็ต้องชั่งใจแล้วแหละ ก็ว่าจะเอาดีไหมนะครับคือผมอะ เวลาเดินไปตามที่ต่างๆนะครับ เวลาฤกษ์ยามพิเศษเนี่ยก็จะด้านนอกมองๆแล้วก็เจอหรือแม้แต่ของธรรมดาสมมุติเอาง่ายๆนะ คูเนี่ย ที่เขาเป็นแจกกันฟรีเนี่ย ฤกษ์ยามพิเศษเนี่ยคูที่มันมาเนี่ยมันจะเป็นคูที่แรงเป็นพิเศษเลย ผมก็เลยจะชอบไปเวลาที่พิเศษปุ๊บแล้วไปหยิบเอาคูอ่ะที่เขาแจกฟรีอ่ะ กลับมา พลังเนี่ยก็จะแรงกว่าปกติ นะครับก็ เลยเป็นเรื่องที่เอ๊ะทำไมพี่ต้านะครับชอบไป บางที่ก็ไปบ่อยๆนะครับก็ไปหยิบเอาเครื่องรางมาแหละนะครับ ด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็คือเทพท่านก็อยู่แล้วก็เราก็ได้ สื่อแล้วก็มีอะไร ก็คือ ได้โชคลาภกลับมาแล้วก็จะได้ของที่ท่านจะตั้งใจมอบให้กับเรากลับมานะครับคือเวลาพิเศษ ของพิเศษ และคนพิเศษ โอเคนะครับก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคครับขอบคุณครับ